การประกาศการลงนามความร่วมมือครั้งใหญ่ระหว่างบริษัทสยามซีเล็กชันจำกัดกับบริษัทฮอสเพลย์ผู้ผลิตเกมยักษ์ใหญ่ระดับโลกรวมดำเนินธุรกิจโดยใช้เกมเป็นสื่อกลางเปิดตัวเกม NFT ที่จะนำมาเชื่อมต่อกับซ e ีเล็กชันอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มเพื่อจะเติมเต็มอีโคซิสเต็มให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นซึ่งเป็นรูปแบบของธุรกรรมให้ผู้สนใจสามารถร่วมลงทุนอีกหนึ่งช่องทางที่สร้างรายได้งดงามเราต้องการเกมระดับโลกเพราะเราต้องการแคชกลุ่มลูกค้าที่เป็นเกมคนเล่นเกมระดับโลกเข้ามาเพราะฉะนั้นตลาดหน้ากว้างจะเปิด ั่วโลกค่ะเราจะสามารถที่จะนําเกมให้คนทั่วโลกเล่นในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะนําสินค้าของไทยไปสู่ตลาดโลกได้ง่ายๆผ่านเนื่องจากว่าทาง h o t p รับเป็นเรื่องของ p r o f e s ช i o น a l เรื่องของเกมเมอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เติบโตนะครับในระดับโลกครับแล้วก็สิ่งหนึ่งสาคัญคือว่าเราต้องทาง s เ l ชั t i o n เนี่ยมีความต้องการที่จะทําให้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยนะครับที่สามารถเติบโตไปไกลถึงต่างประเทศได้นะครับแล้วก็เติบโตระดับโลกได้ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการร่วมมือที่ถูกต้องแล้วก็ดีท